แต่เขากับสุอะในกระเตาะเหาะถึงจะไม่ได้ต่อที่เนี่ย แต่ไลน์เฟซอะไรเงี้ยก็มีติดต่อกันได้อยู่ ก็เป็นเพื่อนกันได้เสมอ ก็พวกเขาก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากเพลงเนี่ยเออเดี๋ยวเขาจะร้องให้ฟัง ถ้าใครร้องเป็นก็ช่วยกันร้องได้
จะร้องเพลงวะ เอาร้องดิ ทีละ
ที่รัก
เอาร้องแล้วพี่ดิ เฮ้ยร้องดิค่อยใส่ร้องต่อ
แม้ฉันต้องลาไป จะรักจะห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย ที่รัก รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย
ก็ใครอยากกอดกับใครอ่ะเต็มที่เลย ครั้งสุดท้ายแล้ว
โอ้ยฮันนาเพื่อนกู
ไม่อยาก